สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากสำนักงานเกษตรอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมเกษตรกรผู้ปลูก ข้าวโพดหลังนานะครับ ก็ เป็นการปลูกข้าวโพดเพื่อขายต้นนะครับ ก็เป็นทางเลือกใหม่ให้กับเกษตรกร เดี๋ยวตามไปดูกันเลย
ไปกันเลย
ครับผมชื่อนายพงศักดิ์บ่อจักรพันธ์อายุสามสิบปี เมื่อก่อนนี่เราทำข้าวโพดเกี่ยวกับเมล็ด แต่ตอนเนี้ย มันมีระยะเวลาที่นานกว่า แล้วก็มีใช้น้ำปริมาณน้ำที่มากกว่า แล้วก็มันก็คือเราเพิ่มต้นทุน แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันจะสูงขึ้นแต่ตอนเนี้ยเราได้คำแนะนำจาก กรมปศุสัตว์พัฒนาอาหารสัตว์กองหาดจังหวัดสระแก้ว ซึ่งให้มาความแนะนำเกี่ยวกับพวกเราคือการปลูกข้าวโพดช็อป ก็คือการเกี่ยวเกี่ยวต้นสด ทำให้ลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มผลผลิตมากขึ้น ทำให้มีรายได้ของเกษตรกรได้เยอะขึ้นครับ เรามาเริ่มจากการจัดการของข้าวโพดเรานะครับหนึ่งคือเราได้การไถกบฟางข้าวเพื่อจะได้ปุ๋ยที่ดีขึ้นโดยการดีกว่าการที่เราเผาครับแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุย และตอนนี้การจัดการของผมก็คือจะเป็นระบบน้ำหยดก็คือเป็นข้าวโพดร่องคู่ คือการที่ใช้ปริมาณน้ำมันจะน้อยกว่าก็คือข้าวโพดน้ำราดแต่เนี่ยก็คือการจัดการคือสะดวกสบายเราก็แค่เดินปิดวาล์วแต่การลงทุนจะมากนิดนึงแต่ผลตอบรับดีกว่าน้ำราดครับอันนี้ก็คือระบบเป็นระบบยกล่องสำหรับคนที่มีทางเลือกอีกทางหนึ่งออกจาก ทางน้ำหยดนะครับจะเป็นยกล่องแล้วปล่อยน้ำตามร่องซึ่งผ้าที่เรานำมาปล่อยในร่องคือผ้าที่สั่งเย็บโดยตรงจากโรงงานซึ่งมันจะมีแขนคือเป็นตัวเราปล่อยน้ำวิ่งตามร่อง ที่เมื่อก่อนเราต้องยกร่องแล้วก็เอากระสอบกั้นคัดเพื่อให้น้ำมันวิ่งตามร่องซึ่ง อันนั้นคือมันยุ่งยากและก็เสียเวลาในการทำงานตอนนี้เราต้องสั่งผ้าคือการเย็บจากโรงงานมาโดยตรง เหมาะสมกับพื้นที่ของเรา ถ้าเป็นข้าวโพดเกี่ยวเมล็ดก็คือมันจะใช้น้ำที่ปริมาณมากแล้วซึ่งเกษตรกรมีคนปลูกเป็นจำนวนมากแล้วตอนนี้แหล่งน้ำของเรามีจำนวนจำกัดหรือไม่เพียงพอเราจึงหันมาปลูกข้าวโพดช็อปกันโดยการเก็บเกี่ยวที่อายุสั้นกว่ากับข้าวโพดเมล็ด แล้วก็มี รายรายได้ที่สูงกว่ารายจ่ายของข้าวโพดเมล็ด อ่าตอนนี้การช็อปก็คือเราจะมีเครื่องจักรของกรมปศุสัตว์พัฒนาอาหารสัตว์สระแก้วมาให้ความช่วยเหลือเราโดยการเราไม่เสียค่าตัดไม่เสียค่าบรรทุก โดยก็คือเกษตรกรมีรายได้ จากการที่ต้องจ่ายค่ารถเกี่ยวที่เกี่ยวเมล็ดหรือบรรทุกไปขายที่ลานขายข้าวโพด ซึ่งเงินตรงนี้เราจะได้กลับคืนมาหมดคือเกษตรกรทุกคนก็มีรายได้มากเพิ่มขึ้น
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักริดศรีสวัสดิ์ครับ อายุ สามสิบแปด ปีครับ ปีนี้ มาปลูกข้าวโพดช็อปครับ เพราะว่าปีที่แล้วปลูกข้าวโพดเมล็ดแล้ว ขาดทุนครับ ก็เลยลองเปลี่ยน ปีนี้จะลงข้าวโพดช็อปครับ ปลูกข้าวโพดเม็ดขาดทุนเนื่องจากน้ำไม่เพียงพอครับ แล้วใช้ระยะเวลา นานครับ แต่ข้าวโพดช็อป ข้าวโพดช็อปนี้ใช้ระยะเวลาสั้นก็ คิดว่าน่าจะได้ผลผลิตสูงกว่านะครับ ก็เลยปีนี้อยากลองดูครับ
สำหรับคนที่สนใจที่อยากจะปลูกข้าวโพด หลังนาหรือข้าวโพดช็อป หรือข้าวโพดที่มันมีทางเลือกที่คนที่ใกล้ๆแหล่งน้ำที่อยากจะทำหรืออยากจะศึกษาข้อมูล สามารถติดต่อได้กลุ่มข้าวโพดแปลงใหญ่หลังนาหมู่ห้าครับผม